สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรวิ่งบนเม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมมาเรามาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ อันนี้จะเป็นรางวัลที่หนึ่งอีกสูตรนะคะ แล้วก็อย่างเช่นสมมติว่านี้จะเป็นรางวัลที่หนึ่งอีกอีกงวดหนึ่ง อันนี้จะเป็นปัจจุบันอย่างนี้นะคะ เอามาบวกกันค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะ จะข้ามหนึ่งงวดนะคะ จะข้ามหนึ่งงวดค่ะ อย่างเช่นตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ที่เรามาบวกกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาออกออกงวดนี้นะคะ นี่ค่ะ เลขสาม สามแล้วก็ บวกห้าแบบนี้นะคะ สามบวกห้าค่ะ บวกกันก็เป็นลงท้ายเลขแปดนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็ตัวที่ออกค่ะ มาบวกกันงวดที่สองค่ะ สองบวกหกค่ะ ก็เป็นแปดนะคะ เดี๋ยวก็ ห้าบวกแปดนะคะ ก็เป็นสิบสามค่ะ บวกกันนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลขหนึ่งนะคะ งวดนี้ออกที่ หนึ่งหนึ่งหกค่ะ งวดที่สองนะคะ งวดที่สามค่ะ เลขแปดบวกหนึ่งค่ะ ก็เป็นเก้าค่ะ เดี๋ยวก็ หนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกหกก็เป็น เจ็ดบวกเก้าก็เป็นสิบหกค่ะ ออกอย่างนี้ค่ะ ดูงวดที่สี่กันค่ะ เก้าบวกแปดค่ะก็เป็นสิบเจ็ดค่ะ แล้วก็หกบวกศูนย์ค่ะก็เป็นหกค่ะ มาบวกกัน ก็เป็น หมายเลขสามนะคะ อย่างนี้ค่ะ มา หน่วยสิบร้อยหน่วยอย่างนี้นะคะมาเรามาดูกันอีกงวดที่ห้ากันค่ะ หนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ดค่ะ แล้วก็ห้าบวกสามก็เป็นแปดนะคะ บวกกัน เป็นสิบห้าค่ะ งวดนี้ออกที่ อ่างวดที่เพิ่งออกไปค่ะท่านผู้ชม งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ ก็เข้าที่หลักร้อยค่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูงวดที่จะออกกัน ว่าท่านผู้ชมมีตัวที่ชอบหรือเปล่านะ มาดูกันนิดนึงค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย รอแป๊บนะคะ อย่างนี้ค่ะ เอารางวัลที่หนึ่งที่เคยออกไปนั้นนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมจะเป็นรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ค่ะ รางวัลที่หนึ่งตัวนี้กับตัวนี้เอามาบวกกันนะคะมาบวกกันนะ เก้าบวกศูนย์ค่ะก็เป็นเก้านะคะ แล้วก็ห้าบวกสี่ค่ะก็เป็นลงท้ายเลขเก้าเช่นกันนะคะ แล้วก็บวกกันค่ะ ก็เป็นแปดนั่นเองนะ นี่ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่านะตัวนี้หากว่าชอบก็เอานะคะแต่ก็ไปชนกับที่สามตัวบนโต๊ะของเราเมื่อกี้อยู่นะ แต่ว่าไม่ชนกับสูตรสูตรแปดแปดนะท่านผู้ชมไม่ชนกันนะคะ หาว่าชอบก็เอานะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเราลองดูย้อนหลังสักนิดค่ะ นี่ค่ะ มาชนกับที่ เป็นแบบนี้อ่ะชนกับตัวนี้ค่ะ ชนกันตัวนี้นะคะไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่านะ ชนกับตัวนี้นะ แต่ก็สองตัวสองตัวบนของเราอันนี้ก็ไม่มีตัวเลขแปดไม่มีนะคะไม่มีนะ ไม่มีเลขแปดนะคะไม่มีนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะไม่มีค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ก็ไม่มีนะคะอันนี้ก็มีแต่เลขเก้าเลขศูนย์นะคะ โอเคนะ อ่ะ มีประมาณนี้ก่อนขอให้ท่านผู้ชมจงเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม ยังอีกหลายวันอยู่เนาะกว่าจะออกเนาะเดี๋ยวพี่ช้างก็ค่อยมาสรุปแล้วก็ค่อยมาบอกอีกทีว่าความฝันนั้นมีตัวไหนบ้างนะคะแต่ก็ความฝันนั้นยังไม่ชัดเจนนะคะก็รอดูอีกนิดนะคะท่านผู้ชมนะก็มีประมาณนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ